ค่ะคุณผู้ชมอยากจะชวนจริงๆนะคะเพราะว่าประชาธิปไตยเริ่มต้นจากในคูหาและประชาธิปไตยรอบนี้หวังพึ่งพลังของคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆค่ะและภาพด้านหลังของแฟงนะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของนักข่าวพลเมืองที่ปักหมุดเข้ามากับ Csite ในช่วงวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แค่เลือกตั้งล่วงหน้านะคะดังนั้นคาดหวังว่าวาระสำคัญสิบสี่พฤษภาคมเลือกตั้งทั่วไปคุณผู้ชมทางบ้านจะเติมข้อมูลกันเข้ามาอีกเท่านี้ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากจะชวนทุกหน่วยเลือกตั้งเลยนะคะร่วมจับตาการเลือกตั้งไม่ใช่เฉพาะช่วงเวลาการกากบาทเท่านั้นแต่แฟงต้องบอกเลยว่าจุดพีคสำคัญคือช่วงเวลาการนับคะแนนค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมที่อยู่ในคูหาหรือว่ามีคูหาอยู่ใกล้บ้านนะคะติดตามการนับคะแนนถ่ายภาพเข้ามาแล้วปักหมุดเข้ามากับแอปพลิเคชัน Csite สแกน คิว อาร์ Code ที่กำลังจะปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะระดมข้อมูลสังเกตการณ์การเลือกตั้งมาทั่วประเทศเลยค่ะที่บอกว่าจุดพีคอยู่ในช่วงเวลาของการนับคะแนนเพราะว่าปีนี้แม้กกต.จะบอกว่ามีการรายงานผลในระบบของกกต.ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าตานะคะว่าระบบเป็นแบบไหนกกต.บอกว่านับคะแนนก็ค่อนข้างจะเรียลไทม์แต่มันไม่เหมือนปีหกสองที่เขาประกาศชัดเลยค่ะว่ารายงานผลคะแนนแบบเรียลไทม์ดังนั้นช่วงเวลาของการนับคะแนนมีความหมายนะคะเพราะว่าการนับคะแนนในปีหกสองมีบางจุดที่เพิ่มที่ลดแล้วมันเป็นประเด็นสำคัญต่อการมีสสในสภาของแต่ละพรรคชวนคุณผู้ชมนะคะร่วมจับตาเป็นอาสาสมัครนักข่าวพลเมืองจับตาการเลือกตั้งกับ ThaiPBS นะคะ